คนส่งข่าว
เรียกได้ว่าฮิตทุกช่องทางจริงๆค่ะกับท่อนฮุกเพลงรักควรมีสองคนจากสองนักร้องลูกทุ่งสาวพรจันทพรตัวแทนนะคะทีมเมียปะทะกับเนยภัสวรรณตัวแทนฝั่งชู้มาถ่ายทอดในสองมุมเรียกได้ว่าเนื้อหาเชือดนิ่มๆโดนใจทุกทีมเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนะคะเพลงนี้รักควรมีสองคนมาแรงทุกช่องทางโซเชียลเพลงฮิต TikTok ไถยังไงก็ต้องเจอค่ะรวมถึงคนดังก็แห่ cover กันมากมายเลยทีเดียวรวมไปถึง cover เวอร์ชั่นนุชวิลาวัลย์ featuring กับธัญญ่าอาร์สยามมาแรงสุดๆเช่นเดียวกันตอนนี้ค่ะติดอันดับที่สามในมาแรงยอดวิวทะลุหนึ่งล้านอย่างรวดเร็วและมาแรงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะเพราะว่า inner จัดเต็มของนุชและธัญญาทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและ feeling ยกให้เป็นอีกหนึ่ง cover แห่งปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับนุชวิลาวัลย์ก็ออกมาโพสต์นะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะเพลงนี้นุชกับน้องธัญญาได้ร่วมงานกันอีกหนึ่งโปรเจกต์สลับกันเป็นเมียเป็นชู้แต่ในชีวิตจริงบอกเป็นชู้ไผ่เด้อจ้าจังใดก็ขอกำลังใจจากทุกคนนะเด้อจ้าปอลอฝากเชียร์น้องพร้อมเจ็บให้ฮอดสิบล้านนะเด้อจ้า และสำหรับธัญญาเองนะคะก็ออกมาขอบคุณเช่นเดียวกันบอกว่าขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ไม่เคยเล่นเลยชอบมากฮ่าฮ่าฮ่าดีใจที่ทุกคนชอบและได้เห็นการแสดงอีกมุมของหนูค่ะฝากไปดูเป็นเมียหลวงอีกช่วงด้วยนะคะอีอีและสำหรับใครที่ชื่นชอบเพลงนี้นะคะก็ติดตามได้เลยนะคะทั้งในส่วนของต้นฉบับนะคะพรจันทพรและเนยภัสวรรณหรือจะเป็นในเวอร์ชั่นของ cover version นุชวิลาวัลย์ featuring ธัญญ่าอาร์สยามค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ